อันยอง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซีรีส์ My Roommate is a Gumiho ก็เพิ่งจบกันไปนะครับ หลายคนคงชอบ ไม่ว่าจะด้วยเนื้อเรื่องที่สนุก น่าติดตาม และเคมีของคู่พระนางที่เข้ากันดีมาก ส่วนโอติ่งก็โดนความน่ารักสดใส ไม่ห่วงสวยของอีเฮริตกเข้าอย่างจัง และอีกหนึ่งนักแสดงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ จางกียง ที่ไม่ว่าจะมาด้วยลุคไหน แต่งตัวยังไง พี่เขาก็หล่อเกิน วันนี้โอติ่งจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผลงานต่างๆ ของจางกียง จากนายแบบสู่นักแสดงชื่อดัง จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราช่องโอติ่งด้วยนะครับ จางกียง เกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 1992 ปัจจุบันอายุ 29 ปี บ้านเกิดของเขาอยู่ที่อุนซาน เมืองอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ เขามีพี่ชายหนึ่งคน และเป็นน้องชายคนเล็กมักเน่ของบ้าน โดยมีส่วนสูงถึง 187 เซนติเมตร ประกอบกับเมื่อเขาได้เริ่มสนใจแฟชั่น ชอบถ่ายรูป และในทางกลับกันในช่วงปีที่ 3 ของเขาที่โรงเรียนมัธยม เขาได้คิดถึงโอกาสในทางอาชีพ ในอนาคตที่เป็นไปได้สำหรับวิทยาลัย และทักษะที่เขามีในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขานึกถึงการทำงานที่น่าตื่นเต้น มากกว่าการไปเรียนที่มหาลัย วันหนึ่ง เขาเห็นวิดีโอรันเวย์จากงานแฟชั่นของอีซูฮยอกบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งดึงดูดความสนใจของเขาทำให้ความฝันที่อยากจะเป็นนายแบบเพิ่มขึ้นมากไปอีก ในตอนแรก เขาไม่สามารถบอกความฝันนี้กับพ่อแม่ได้ เพราะเมื่อมาจากครอบครัวที่ไม่มีเส้นสายในอาชีพวงการบันเทิง พ่อของเขาก็ต้องอยากให้ลูกได้เรียนดีๆ เขาต้องเตรียมสอบเข้าวิทยาลัย ในช่วงที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ความผิดหวังของจางกียงเกิดขึ้นหลังจากที่เปิดเผยความฝันของเขา ให้พ่อแม่ฟัง ซึ่งในตอนแรกพวกเขาไม่เห็นด้วยเลย กับการเลือกอาชีพของเขา แต่สุดท้ายด้วยความจริงจัง มุ่งมั่นทำให้ได้รับการยอมรับ ในที่สุดพ่อของเขาก็บอกกับเขาว่า ถ้าลูกชอบมันจริงๆ และทำได้ดีก็ทำมันซะ ซึ่งนั่นแหละครับทำให้เขารู้สึกดีใจมากที่ได้รับการยอมรับ และได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัว จางกียง จึงตัดสินใจมุ่งสู่เส้นทางการเป็นนายแบบ เพื่อไล่ตามความฝัน เขาเริ่มต้นด้วยการมุ่งหน้าสู่กรุงโซลเมืองหลวงของประเทศ เขาพูดถึงตัวเองว่าเขาเป็นหนุ่มบ้านนอก มักจะเพ้อฝันเกี่ยวกับเมืองหลวง และชมรูปปั้นของกษัตริย์เซจง ในกวางฮามุนด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ผ่านการสอบเข้ามหาวิทยาลัย จางกียงได้เข้าเรียนสาขา Musical Acting ที่มหาวิทยาลัยยงอิน ในกรุงโซล กียงในวัย 20 ปี ยังคงมุ่งมั่นที่จะไล่ตามความฝันของเขา ด้วยการไปที่ Modeling Agency ของเกาหลีใต้ K+ หรือปัจจุบันก็คือ YG K+ เพื่อหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันกับบริษัทนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ถูกรับคัดเลือกในทันที ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในอีกหนึ่งปีต่อมา และเขาก็ได้รับโอกาสนั้นในการถ่ายแบบ หลังจากนั้นจางกียงก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสู่สังกัด YG K+ ค่ายดูแลนางแบบนายแบบระดับต้นๆของวงการเกาหลี ซึ่งในตอนนั้นมีเพื่อนร่วมค่ายอย่างนัมจูฮยอก สเตฟานีลี อีซองคยอง ที่ปัจจุบันก็หันมาเอาดีด้านงานแสดงเช่นเดียวกับเขา จางกียงเริ่มต้นอาชีพนายแบบในปี 2012 เมื่ออายุได้ 21 ปี ผ่านงาน 2012 SS General Idea Collection Show ในงาน Seoul Fashion Week จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็งานเข้ารัวๆ ได้เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์และภาพถ่ายมากมาย นอกจากนี้เขายังได้รางวัล Fashion Model Award จากงาน Asian Model Award ประจำปี 2014 ในเดือนมกราคม ปี 2014 อีกด้วย และไม่ใช่แค่ทักษะการเดินแบบ และการแสดงที่เขาทำได้ดี แต่ว่าจางกียงยังมีทักษะความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่เขาทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นทักษะที่หลายคนคาดไม่ถึง นั่นก็คือการร้องเพลง เขาสามารถร้องเพลงแรปและเพลงบัลลาดได้ ซึ่งจางกียงไม่ได้แค่โชว์ทักษะนี้ผ่านการร้องเพลงประกอบซีรีส์หรือร้องเพลงในงานแฟนมีตติ้งเท่านั้น แต่ครั้งหนึ่งเขาเคยจริงจังกับการร้องเพลง ถึงขนาดเข้าร่วมรายการ Tribe of Hip Hop เมื่อปี 2016 ซึ่งฝีมือของเขาอยู่ในระดับที่สามารถฝ่าด่านคู่แข่งมืออาชีพ เขาสามารถผ่านเข้าถึงรอบ 10 คนสุดท้ายเลยทีเดียว และในปัจจุบัน ความสามารถในด้านการแรปของเขาก็มักจะสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ ในรายการสัมภาษณ์ต่างๆ อยู่เสมอ และนอกเหนือจากรายการข้างต้นที่เราได้พูดถึงไป จางกียงยังเคยเข้าร่วมแข่งขันรายการ Singing Battle ทางช่อง KBS โดยหนึ่งในเพลงที่เขาเลือกมาร้องก็คือเพลง Because You Are My Girl หรือผลงานเดบิวต์ของอีซึงกินั่นเอง เพราะมากๆ ลองไปหาฟังกันได้นะครับ มาที่เรื่องงานแสดงกันบ้าง จางกียง เดบิวต์ในฐานะนักแสดงในปี 2013 จากการปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง The Red Shoes และ Friday ของ IU ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่เรียกความสนใจจากผู้ชมได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญเพลงเพราะมากๆ และแล้วจางกียงก็ได้เริ่มต้นในเส้นทางการแสดงในปี 2014 ผลงานการแสดงเรื่องแรกของเขาก็คือซีรีส์ It's Okay That's Love ในปี 2014 ที่รับบทเป็นแซม แฟนหนุ่มของอีซองคยอง ตามมาด้วยบทบาทสมทบในเรื่อง The Greatest Marriage ในปีเดียวกัน และร่วมงานแสดงกับอีฮเยริครั้งแรก รวมถึงสเตฟานีลีในเรื่อง School Girl Detectives และในช่วงปี 2015 ถึง 2016 จางกียง ก็รับบททั้งนักแสดงรับเชิญ และนักแสดงสมทบในเรื่อง My Love อึนดง Beautiful Mind The Liar and His Lover ตามลำดับ จางกียงยังได้เปิดเผยในรายการ SBS Healing Camp ว่าหลังจากได้ทดลองทำงานในวงการบันเทิง ความฝันของเขาก็ยิ่งใหญ่ขึ้น โดยมีนักแสดงฮาจองอูเป็นรุ่นพี่ต้นแบบ ซึ่งจางกียงอยากจะเป็นนักแสดงที่ยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จให้ได้ภายใน 10-15 ปี และแล้วในที่สุดครับ ผลงานก้าวแรกของจางกียงที่ฉายแววจนแฟนๆจดจำได้มากขึ้นก็คือ ซีรีส์เรื่อง Confession Couple หรือ Go Back Couple ในปี 2017 ซึ่งเรื่องนี้จางกียงได้แสดงร่วมกับจางนาราในบทบาทของจองนัมกิว รุ่นพี่ของจินจู แม้เขาจะทำได้แค่ รักนางเอกข้างเดียว แต่ด้วยออร่าความหล่อและคาแรคเตอร์สุดอบอุ่น ในเรื่องนี้เองที่ส่งให้จางกียงกลายเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่สร้างความคาดหวังให้กับบรรดาแฟนๆ ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ถึงเวลาที่เขาจะได้เป็นนักแสดงนำสักที ต่อเนื่องมาถึงปี 2018 จางกียงได้มีโอกาสร่วมงานกับไอยูอีกครั้ง เขาได้ร่วมแสดงในซีรีส์สุดปังประจำปี 2018 ในเรื่อง My Mister ซึ่งนำแสดงโดยอีซอนกยุนและไอยู โดยเรื่องนี้จางกียงรับบทเป็นอีกวางอิล เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบสุดโหดที่มีความรู้สึกชอบจีอัน ในสมัยเด็กเขาซ่อนความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ภายใน ซึ่งบทบาทดังกล่าวได้พาเขาคว้ารางวัล นักแสดงชายหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากเวทีงานประกวดรางวัล A Pan Star Awards ในปี 2018 และในปี 2018 นี้เอง จางกียง ได้เป็นนักแสดงนำครั้งแรก ในผลงานซีรีส์เมโลดราม่าเรื่อง Come and Hug Me จางกียง รับบทเป็น ยุนนามู พระเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นตำรวจหัวกะทิที่หนึ่งของรุ่น ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในวัยเด็ก พ่อแท้ๆของเขาเป็นฆาตกรโรคจิตที่ฆ่าครอบครัวของรักแรกของเขา กิลนักวอน และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองได้กลับมาพบกันอีกครั้งในตอนเป็นผู้ใหญ่ในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ แชโดจิน และนักแสดงชื่อดังฮันแจอี เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักของทั้งคู่ จะเป็นยังไง ลองไปหารับชมกันได้นะครับ แม้ว่าผลงานนี้จะเป็นการรับบทนำครั้งแรกของเขา แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ส่งให้จางกียงกวาดรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงชายหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากงาน Baeksang Art Awards 2019 รางวัล Excellent Award และ Best Couple Award จากงาน MBC Drama Awards 2018 และเขายังได้โชว์ทักษะการร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยตัวเองอีกด้วย ในเพลง Paradise Tree
항 상 너를 지켜줄게. 언제라도
เข้าสู่ปี
내
2019 จางกียง เปิดต้นปีมาด้วยการเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่อง Touch Your Heart ที่นำแสดงโดยอีดงอุกและยูอินนา ในเรื่องนี้เขารับบทเป็นนักแสดงชายที่ต้องเข้าฉากคู่กับยูอินนา และต่อมาเขาได้รับบทนำอีกครั้งในซีรีส์เรื่อง Kill It ร่วมกับนานะ After School ซึ่งในเรื่องนี้จางกียงรับบทเป็นคิมซูฮยอน สัตวแพทย์แสนอ่อนโยน ผู้ซ่อนทักษะนักฆ่าฝีมือดีที่ถูกแก๊งต่างๆหมายหัว เรื่องราวจะเป็นยังไง ลองไปหารับชมกันได้ทางไอฉีอีไม่เพียงแค่นั้น ในปีนั้นจางกียงยังได้รับบทนำในผลงานภาพยนตร์จอเงิน ครั้งแรกในเรื่อง The Bad Guys Range of Chaos ร่วมกับฝีมือนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคิมซังจุง มาดงซอก และคิมอาจุง และจางกียงยังส่งท้ายปี 2019 โดยผลงานบทนำในซีรีส์เรื่อง Search WWW ในบทบาทของพักโมกร sound engineer ควบตำแหน่งผู้บริหารค่ายที่ผลิตเพลงประกอบในเกม เขาเกิดมาจากพ่อแม่ชาวเกาหลี แต่ถูกทอดทิ้งในวัยเด็ก และต่อมาได้ถูกรับเลี้ยงโดย คู่รักชาวออสเตรเลีย เขาพบกับแบทามี และมี one night stand กัน วันหนึ่ง เขาได้ร่วมงานกับแผนกวิดีโอเกมยูนิคอนทำให้ได้พบกับทามีอีกครั้ง และในที่สุดเขาก็ตกหลุมรักเธอ เขายังเป็นแฟนหนุ่มคลั่งรัก ที่ใฝ่ฝันถึงการแต่งงานและสร้างครอบครัว แต่แบทามีเลือกที่ไม่เป็นภรรยาหรือแม่ของลูก แต่อยากประสบความสำเร็จในการทำงาน เรื่องราวจะเป็นยังไง ลองไปติดตามดูกันได้นะครับ ทาง Netflix และในปี 2019 นี้เอง จางกียงยังมาที่ประเทศไทย โดยมีงานแฟนมิทติ้งครั้งแรก ในงาน 2019 จางกียง First Fan Meeting in Bangkok โดยจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ 29 กันยายน ปี 2019 ที่ Ultra Arena Hall ชั้น 6 โชว์ DC และในปี 2020 จางกียงได้มีผลงานการแสดงนำกับจินเซยอน และอีซูฮยอกในซีรีส์ Born Again ซีรีส์นี้เล่าเรื่องของนักสืบและฆาตกรต่อเนื่องที่ตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไป ทั้ง 3 คนกลับมาเกิดใหม่และได้พบกันอีกครั้ง ในสถานะที่เปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกจากอดีตชาติอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งในเรื่องนี้ จางกียงต้องแสดง 2 บทบาท โดยรับบทเป็นกงจีชอลชายหนุ่มผู้ปฏิเสธโชคชะตา จนกลายเป็นปีศาจเหมือนกับพ่อของเขา และในภพชาติปัจจุบันเขาคือชอนจงบอม นักศึกษาแพทย์ เรื่องราวจะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้นะครับ และล่าสุดในปี 2021 นี้ เขามีผลงานดังมากขึ้นไปอีก เขาเริ่มต้นปีด้วยการเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่อง Hello Me ต่อเนื่องด้วยผลงานเรื่องล่าสุดอย่าง My Roommate is a Gumiho Original Series เรื่องแรกจากแพลตฟอร์ม iQIYI ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี โดยจางกียงรับบทเป็นจิ้งจอกเก้าหางอายุ 999 ปี ชินอูยอ เขาต้องการเป็นมนุษย์ และได้มาเจอกับอีดัมซึ่งรับบทโดยอีฮเยริ สาวมหาลัย ผู้ไม่ประสีประสาเรื่องความรัก และอายุห่างกับเขาถึง1,000 ปี เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปหารับชมกันได้นะครับ จางกียงก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของเขา ในเรื่อง Sweet and Sour รักหวานอมเปรี้ยว ภาพยนตร์ original จาก Netflix โดยเขารับบทเป็นจางฮยอก ชายหนุ่มที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้เป็นพนักงานประจำ พร้อมๆกับการประคับประคองความสัมพันธ์กับแฟนสาว ดาอึน ขณะที่มีโบยอง ผู้หญิงที่เขาพบในสภาพแวดล้อมใหม่เข้ามาในชีวิต เรื่องราวความรักสุดปวดตับครั้งนี้ จะเป็นยังไง ลองไปหารับชมกันได้นะครับ และในปีนี้เอง จางกียงยังอยู่ระหว่างถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ของช่อง SBS Now We Are Breaking Up ซึ่งเขาได้แสดงนำร่วมกับซงเฮเคียว ชเวฮีซอ คิมจูฮอน ซีรีส์ที่จะเล่าเรื่องราวความรักและการเลิกราในหลากหลายแง่มุม ผ่านกลุ่มคนที่ทำงานในวงการแฟชั่น และอยากใช้ชีวิตโดยปกติสุขต่อไป แม้ได้เคยผ่านการหย่าร้าง หรือผิดหวังในความสัมพันธ์มาแล้วก็ตาม ซึ่งตามรายงานระบุว่าเราจะได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้กันในช่วงครึ่งปีหลังอย่างแน่นอน หลังจากที่ฟังมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ หวังว่าทุกคน จะได้รู้จักกับผลงานต่างๆของจางกียงกันมากขึ้นไม่มากก็น้อยแล้วใช่ไหมครับ ใครที่หลงรักเสน่ห์ของพ่อหนุ่มจิ้งจอกเก้าหางคนนี้ สามารถไปติดตามเขาได้เลยทาง Instagram ตามที่ขึ้นอยู่นี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโอติ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ อันยอง
둘만의 아침과 둘만의 밤들은 사랑이란 많은 모양은.